ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา มีชายคนหนึ่งชื่อลุงพุงโต เขาเป็นชายร่างอ้วน พุงกลมใหญ่จนเด็กๆ ชอบแอบเรียกว่าลุงลูกบอล ทุกวันลุงพุงโตไม่ค่อยออกไปไหน นอกจากนั่งกิน ขนม และจ้องอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเศษเหล็ก เศษไม้ และเครื่องมือประหลาดที่ไม่มีใครเข้าใจ ชาวบ้านต่างซุบซิบกันว่า มันขี้เกียจ กินแล้วก็นอน ไม่เคยช่วยใคร บางคนถึงขั้นว่า สงสัยมันรวยจากทางไม่ดี เพราะไม่เห็นทำงาน แต่กลับมีข้าวของกินดีอยู่ดี แต่ไม่มีใครรู้เลย ในบ้านหลังนั้น ลุงพุงโตกำลังสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เครื่องช่วยเกษตรแบบเครื่องยนต์ มันเป็นเครื่องมือที่ลุงคิดค้นเอง จากเศษเหล็กเก่าที่ชาวบ้านโยนทิ้ง กับเครื่องยนต์รถเก่าที่เขาไปเก็บมาซ่อมจนใช้ได้ ทุกเช้ามืดก่อนฟ้าสาง ลุงพุงโตจะลุกขึ้นไปที่สวนหลังบ้าน เสียงเครื่องยนต์เบาๆ ดังขึ้นในความเงียบ เขาใช้เครื่องที่ตัวเองสร้าง พรวนดิน รดน้ำ และเก็บผลผลิตโดยใช้แรงเพียงนิดเดียว ตอนกลางวันเขาจงใจนอน เพราะอยากให้ใครๆ คิดว่าเขาไม่ทำอะไร เพื่อจะได้ไม่มีใครสงสัยว่าเขากำลังทดลองอะไรอยู่ หลายเดือนผ่านไป ผลผลิตจากสวนลุงพุงโตงอกงามเกินใคร ทั้งแตงโมลูกโต มะเขือหวานกรอบ และข้าวที่รวงหนักจนนกยังอยากแวะมาเกาะ ชาวบ้านเริ่มอิจฉาและสงสัย จนวันหนึ่ง มีคนแอบเข้าไปดูตอนเช้ามืด แล้วเห็นลุงพุงโตนั่งอยู่ข้างเครื่องยนต์ควันคลุ้ง คนคนนั้นตกใจ รีบไปบอกทั้งหมู่บ้านว่า ลุงพุงโตใช้ของวิเศษ เช้าวันต่อมา ทุกคนมารุมถาม ลุงพุงโตเพียงยิ้ม แล้วเปิดประตูโรงเก็บของ ภายในเต็มไปด้วยเครื่องจักรเล็กๆ มากมาย ทั้งเครื่องพรวน เครื่องสูบน้ำ เครื่องหยอดปุ๋ย เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แต่จริงใจว่า ผมไม่ได้มีของวิเศษหรอกครับ มีแค่ความคิดอยากเห็นพวกเราทำงานง่ายขึ้น จะได้มีเวลาอยู่กับลูกหลาน ไม่ต้องหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินกันทั้งปี เงียบ ไม่มีใครพูดอะไรสักคำ จนยายคำ ผู้เฒ่าของหมู่บ้านพูดเบาๆ ว่า
คนขี้เกียจที่ขยันที่สุดในหมู่บ้าน
เสียงหัวเราะปนเสียงสะอื้นดังขึ้น ลุงพุงโตยิ้มกว้าง น้ำตาเอ่อในตา หลังจากวันนั้น หมู่บ้านเล็กๆ เปลี่ยนไป ทุกบ้านได้ใช้เครื่องมือของลุงพุงโต งานในไร่ในนาเร็วขึ้น เหนื่อยน้อยลง พวกเขามีเวลานั่งกินข้าวพร้อมครอบครัว เหมือนที่ลุงตั้งใจไว้ และในตอนเย็น ลุงพุงโตยังคงนั่งอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิม กินข้าวไป ยิ้มไป มองเด็กๆ วิ่งเล่นในท้องนา ไม่มีใครมองว่าเขาขี้เกียจอีกต่อไป เพราะตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่า เบื้องหลังพุงกลมนั้น คือหัวใจที่ใหญ่กว่าทุ่งนาทั้งหมู่บ้าน